V-SERVE เราเนี่ยนะคะในช่วง สิบ ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงระบบนะคะเพื่อให้มีความต่อเนื่องในการธุรกิจนะคะไม่ให้เกิดผลเสียผลกระทบ
ครับ อืม
การบริหารความเสี่ยงเรา เราเอาจากประสบการณ์ที่เราเจอมา
อืม
อ่าประสบการณ์จริงที่เราเจอมา แล้วเราก็มาบริหาร
ครับ
นะคะบริหารแล้วเราก็ปิดรูรั่วต่างๆ แล้วสิ่งที่สำคัญเลย เราสามารถให้บริการ
ครับ
ได้อย่างต่อเนื่องนะไม่ส่งผลกระทบทั้งกับของตัวลูกค้าเองหรือทั้งกับของตัว
ครับ
V-SERVE เอง เรามีสำนักงานสำรองนะคะ
ครับ
ซึ่งเราการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ภายใน สอง ชั่วโมง เราสามารถปฏิบัติงานได้นะคะลูกค้าสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าถ้าเกิดเหตุแบบเดียวกัน
ครับ
เขามีวิธีการบริหารจัดการยังไงหรือว่าอ่ะ
ครับ
บี ซี เอ็ม ของเขาได้เหมือนของ V-SERVE ไหมอ่า
อืม
ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The V-Talk นะครับกับผมโก้สนาพันธ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกแล้วก็องค์ความรู้ดีๆนะครับทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การจัดการหรือการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์นะครับก็วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับเราได้แขกรับเชิญนะครับ ก็คือบุคคลที่มีความสำคัญมากๆนะครับกับ V-SERVE Group ก็คือคุณวีรวรรณรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นผู้จัดการสำนักควบคุมคุณภาพและติดตามงานศุลกากรและขนส่ง
ใช่ค่ะ
นะครับของ V-SERVE Group นะครับถามว่าศูนย์นี้คืออะไร
ค่ะ
ก็น่าจะเดี๋ยวได้ฟังนะครับจริงๆก็คือเป็นศูนย์ที่ สำคัญมากนะครับสำหรับธุรกิจโลจิสติกส์นะครับซึ่งประเด็นในวันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเลือกแล้วนะครับว่าเราจะมาคุยกับคุณตุ๊กซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็น ประเด็นที่ภาคธุรกิจให้ความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจมันไม่แน่นอนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ของ Business Continuity Management หรือว่า บี ซี เอ็ม นะครับก็ก่อนอื่นนี่ต้องขออนุญาตคุณตุ๊กนิดนึงนะครับว่าอยากให้คุณตุ๊กช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าจริงๆแล้วเจ้า
ค่ะ
บี ซี เอ็ม เนี่ยหรือว่า Business Continuity Management เนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็ทำไมถึงมีความสำคัญกับธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ
อ่ะนะคะ อย่างที่บอกว่า อ่า บี ซี เอ็ม นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของระบบการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ
ครับ ครับ
บอกเลยว่าบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยง
ครับ
นะคะ V-SERVE เราเนี่ยนะคะในช่วง สิบ ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรามีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงระบบนะคะ
ครับ
เพื่อให้มีความต่อเนื่องในการธุรกิจนะคะไม่ให้เกิดผลเสียผลกระทบ
อืม
หรือว่าเป็นการป้องกันปิดความเสี่ยงทุกช่องทาง
ครับ
ทั้งในของตัวลูกค้าเอง แล้วก็ในส่วนของผลกระทบที่จะเกิดกับทางตัว V-SERVE เองด้วยนะคะเรามีการบริหารจัดการความเสี่ยงเพื่อป้องกัน
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะคะเราก็เลยเป็นการป้องกันความเสี่ยงปิดความเสี่ยงปิดรูรั่วทั้งหมด
ครับ อ๋อ
อ่านะคะ
โอเคฟังดูตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยเนาะผมเองผมก็สงสัยเอ๊ะตกลงแล้วการบริหารความเสี่ยงหรือการจัดการความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
กับสิ่งที่เราเคยคุ้นชินนะครับในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการจัดการวิกฤตนะครับหรือว่าแผนสำรองทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
จริงๆแล้ว คำพวกนี้ครับมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกับ บี ซี เอ็ม ยังไงครับ
อ่าถามว่ามันมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างมันคล้ายกันแต่โดยโดยจริงๆแล้วมันก็จะต่างกัน
ครับ ครับ
นะคะถ้าเป็นเรื่องของตัว บี ซี เอ็ม มันเป็นการบริหารความเสี่ยงเป็นการป้องกันนะคะบริหารความเสี่ยงความต่อเนื่องเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันเกิดนะคะแต่ในส่วนของเรื่องอ่าการจัดการวิกฤต
ครับ ครับ
นะคะมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเราไปมีผลเสียแล้ว
อือฮึ โอเค
เราไปทำการประเมินความเสียหายเป็นการป้องกันจากเหตุที่เกิดขึ้นหรือแผนสำรองนะคะแผนสำรองก็คล้ายกัน
ครับ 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 ครับ
นะคะเหมือนกับว่าเราเกิดเหตุแล้วเรามีแผนที่เราจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
แต่ในขณะที่ บี ซี เอ็ม เนี่ยเราเป็นการบริหารความเสี่ยงเลยและในขณะของ V-SERVE เนี่ย
ครับ
การบริหารความเสี่ยงเราเราเอาจากประสบการณ์ที่เราเจอมา
อืม
อ่าประสบการณ์จริงที่เราเจอมาแล้วเราก็มาบริหาร
ครับ
นะคะบริหารแล้วเราก็ปิดรูรั่วต่างๆนะคะเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุนะคะอย่างเช่นสมมติว่ามันเกิดเหตุอ่า
ครับ ครับ
worst case scenario
ครับ
นะคะเราจะป้องกันยังไง
ครับ
อ่าเรามีวิธีการว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาของ V-SERVE เรามาจากประสบการณ์จริงที่เราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีวิธีการป้องกันว่าเพื่อต่อไปในอนาคตจะไม่เกิดผลกระทบทั้งในกับของตัวเอง
อือฮึ ครับ
ทั้งในกับของลูกค้าแล้วก็ในใน
ครับ
ห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดที่เกี่ยวเนื่องกับของ
ครับ
V-SERVE นะคะลูกค้าก็สามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าต่อไปถ้าบริการของ
ครับ
V-SERVE Logistics V-SERVE คุณมั่นใจได้เลยว่าเรามีการบริหารงานอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ อืม ถ้าฟังจากคุณตุ๊กพูดเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นแผนสำรองหรือว่าการจัดการวิกฤตทั่วๆไปก็คือนั่นคือการวางสมมุติฐานว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้แนวทางการปฏิบัติของการทำธุรกิจเนี่ยจะเป็นยังไงถูกไหมครับแต่ V-SERVE เนี่ยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่
V-SERVE คือเราทำยังไงเมื่อ
ไม่ไม่ให้มันเกิด
มันมีความเสี่ยงแต่เราจะไม่ให้มันเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็น มองแล้วก็เหมือนขั้นกว่านะมันไม่ใช่การบริหารสิ่งที่จะทำเมื่อเกิดความเสี่ยง
<laughs>
แต่ว่าเราเราจะป้องกันมันยังไงนะครับซึ่งซึ่ง
ใช่ ใช่
ผมเชื่อแล้วกันว่าไอ้การวางระบบแบบนี้มันมันไม่น่าจะเกิดภายในวันเดียว ถูกไหมครับน่า
มันไม่ไม่ง่ายใช่เพราะว่า
น่าจะต้อง
คือคือมันจะใช้ระยะเวลาสะสมมานะคะเป็นเป็นสิบปีที่ผ่านมาเป็นสิบปีที่เราเกิดเคสมาอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างเคสที่เราเกิดนะคะในเรื่องของตัวเราโดนโจรกรรม
อืม ครับ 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 อืม
ทางข้อมูล
ครับ
นะคะช่วงปลายปีที่แล้ว
ครับ
เราโดนโจรกรรมทางข้อมูลมาโดยในวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติพิธีการได้
ครับ ครับ
นะคะมันก็ส่งกับผลกระทบกับลูกค้านะแต่เรามีในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
โอเค ครับ
เราสามารถจัดการและแก้ไขได้ภายในหนึ่งวันนะคะหนึ่งคืนและหนึ่งคืนเลยเรารู้เนี่ยภายในวันเนี้ยวันเสาร์เนี่ย
อืม
ประมาณห้าทุ่มนะคะเราสามารถที่จะรับส่งใบขนได้ตามปกติ
อือฮึ อืม
อ่านะคะ หนึ่งวันเต็มๆที่เราโดนโจรกรรมทางข้อมูลเราก็สามารถที่จะรับส่งใบขนได้ตามปกติแต่ในระบบหลังบ้านเราเราก็ต้องไปทำเรื่องของการแก้ไข
ครับ อือฮึ
ในระบบของตัวฐานข้อมูลของลูกค้าต่างๆที่จะดึงข้อมูลกลับมานะคะอันเนี้ยเราสามารถที่จะ
ครับ ครับ
การันตีได้เลยว่าถ้าเป็นคุณใช้บริการในเรื่องของตัว ตัวแทนออกของ
ครับ
V-Serve สามารถที่จะให้บริการคุณได้นะคะหรือกรณีเกิดเคสอย่างเช่นสมมุติว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันไม่คาดคิดน้ำท่วมไฟไหม้
อือฮึ ครับ
นะคะทาง V-Serve เราเนี่ยเรามี สำนักงานสำรองหรือที่เราเรียกว่า emergency office นะคะเราจะมีสำนักงานสำรองอยู่สี่แห่ง
ครับ ครับ
นะคะก็คือที่ ที่ศูนย์ขนส่งกิ่งแก้วซอยกิ่งแก้วสามสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ที่อาคาร
ครับ ครับ
เอ็ม ดี Tower ชั้นยี่สิบนะคะแล้วก็ที่ศูนย์คลังสินค้าบางนาแล้วก็เรายังมีศูนย์ที่ขนส่งที่ประดังเบซาจังหวัดสงขลานะคะอันเนี้ยเรามีสำนักงานสำรองนะคะซึ่งเราการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ภายในสองชั่วโมงเราสามารถปฏิบัติงานได้นะคะแล้วก็พนักงานเราเนี่ยนะคะก็จะมีกลุ่มไลน์
อืม ครับ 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 อืม ครับ
นะคะแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าในส่วนของแผนกตัวเองสำนักงานของตัวเองหน้าที่ของตัวเองจะต้องไปประจำที่สำนักงานสำรองที่ไหนอ่านะคะแล้วก็เรามันเป็นการสร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้าได้
อ๋อ ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญเลยเราสามารถให้บริการ
ครับ
ได้อย่างต่อเนื่องนะไม่ส่งผลกระทบทั้งกับของตัวลูกค้าเองหรือทั้งกับของตัว
ครับ
V-Serve เองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถดำเนินการได้ภายในสองชั่วโมงเนี่ยลูกค้าหายนะคะ
ครับ อืม
อ่าลูกค้าหายพอลูกค้าหายปุ๊บแล้วความเชื่อมั่นเราก็ไม่มี
ครับ
นะคะทีนี้ลูกค้าเนี่ยก็อาจจะเกิดการเปรียบเทียบว่าในขณะที่ใช้ V-Serve กับในขณะที่ใช้ตัวแทนออกของเจ้าอื่นนะคะลูกค้าสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าถ้าเกิดเหตุแบบเดียวกันเขามีวิธีการบริหารจัดการยังไงหรือว่าอ่ะ
ครับ
BCM ของเขาได้เหมือนของ V-Serve ไหมอ่า
อืม
ค่ะ
ก็คือฟังจากคุณตุ๊กพูดนะครับว่าการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับหรือว่าความต่อเนื่องทางธุรกิจหรือ BCM ของ V-SERVE เนี่ยก็
ค่ะ
เกิดจากประสบการณ์นะครับในหลายๆมิติหลายๆเรื่องซึ่ง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการถูกโจมตีในส่วนของข้อมูล
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เราใช้บริการลูกค้าถูกไหมครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบไฮไลท์ที่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็คือทางบริษัท
ใช่ ใช่
V-SERVE เนี่ยเราให้ความสนใจและก็สำคัญกับเรื่องนี้มากถูกไหมครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่คนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ลูกค้าต่างชาตินะครับ ค่อนข้างที่จะมองนะครับว่าระบบ การบริหารจัดการความเสี่ยงและความต่อเนื่องทางธุรกิจเนี่ยบริษัทไหนที่มีเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับอืม
ใช่เพราะมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะว่าโอเคในระบบตัวพิธีการศุลกากรในเรื่องของราคาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
ครับ ครับ ใช่
อ่ามันจะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงมากกว่าว่าอ่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะคะเขายังจะสามารถที่จะใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องไม่เกิดผลกระทบกับเขา
ครับ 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 ครับ
อ่าอันนี้คือคือคือเหตุสำคัญ
ครับ
นะคะที่อ่าตัวแทนออกของหรือว่าพวก freight forwarder ต่างๆอะไรสมควรที่จะต้องมีนะคะก็เป็นเป็นเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือโดยราคาเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยรอง
ครับ อืม ครับ
นะคะเรื่องของการบริหารความเสี่ยงความต่อเนื่องทางธุรกิจอันเนี้ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็มีความสำคัญสำคัญพอสมควร
ครับ ครับ ทีนี้ขอขอแอบนอกเรื่องนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมทราบมาว่าศูนย์ของคุณตุ๊กเนี่ยนะครับที่ดูเรื่องของการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ความต่อเนื่องทางธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
พูดตรงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าให้ความสำคัญแล้วก็หลายๆบริษัทก็มีการ
ค่ะ
ส่งทีมเข้ามาเรียนรู้งานมาดูงานใช่ไหมครับว่าว่า
ส่งทีมเข้ามาดูใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
V-SERVE บริหารจัดการเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ยังไงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเขาแล้วก็
ค่ะ
ลูกค้าหรือว่าผู้ที่อยู่ใน supply chain นั้นๆนะครับเพื่อเพื่อให้มีความมั่นใจในเรื่องของ การทำงานที่ไม่มีสะดุดถูกไหมครับซึ่งอันเนี้ยก็ขออนุญาตคุณตุ๊กว่าถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านเขาสนใจหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในบริษัทไหนก็ตามที่กำลังดูรายการนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากได้ความรู้เรื่องศูนย์เนี่ยเราเราสามารถเข้ามาดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเรามีเบอร์ Hotline
อ๋อ
นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยอ่าเป็นเบอร์
เดี๋ยวเรา ได้ นะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับอืม
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวติดต่อแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสามารถติดต่อได้เข้ามาได้เลยสามารถเข้ามาชมศูนย์ได้นะคะถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเพราะว่าในระบบของศูนย์ควบคุมคุณภาพเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เรามีการมอนิเตอร์งาน
ครับ
แบบเรียลไทม์
ครับ
อ่านะคะเวลาหลังจากที่คุณส่งงานมาแล้วเนี่ยระบบจะถูกขึ้นมานะคะถูกขึ้นมาแล้วก็ในหน่วยงานเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามงานสำนักงานตรงนี้นะคะเขาจะมอนิเตอร์
ครับ ครับ
เป็นราย shipment นะคะ
อืม
กระทั่งว่าตั้งแต่คุณส่งงานมาจนกระทั่งจบ shipment นะคะส่งรถสินค้าเข้าถึงโรงงานคุณ
ครับ ครับ
คุณสามารถที่จะเอ่อ tracking เข้ามาดูได้นะคะอ่าแล้วก็
ครับ อืม
คือด้วยระบบของ V-SERVE เนี่ยนะคะมันสร้างมาจากประสบการณ์ของเรานะคะเราจะมีวิธีการยังไงที่จะทำงานให้เราไม่เกิดความเสียหายกับลูกค้าพอเวลาถ้าเราไม่มีอะไรที่มันจะเป็นตัวมอนิเตอร์ได้นะคะระบบก็จะสเปะสปะเราเอ้เราจะดูจะดูอะไรบ้างหรืออะไรบ้างแต่ถ้าเรามีระบบควบคุมคุณภาพอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพนะคะไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะเรื่องของตัวค่าเคลมต่างๆหรือค่าเสียหายต่างๆนะคะในเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับ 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 ครับ
V-SERVE มีการนำเข้าแล้วก็ส่งออกเดือนละเป็นหมื่นตู้
ครับ อืม
อ่าหมื่นตู้นะคะเราจะมีกระบวนการในการที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามยังไง
ครับ
มันก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องมีสำนักควบคุมคุณภาพ
อืม
นะคะในการมอนิเตอร์งานเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่างๆนะคะเราเป็นการป้องกันนะคะถามว่า
ครับ ครับ
อ่ามันจะไม่เกิดความเสียหายเลยเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่สามารถการันตีได้ขนาดนั้นว่าจะต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่เราก็
ครับ
ตั้งเป้าว่าเราก็พยายามตอนนี้เราก็ได้ถ้าจะเสียหายจริงก็ขอที่
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละกัน
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปโอ้
ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเพราะว่าเรามีการบริหาร
ผมว่าอย่าว่าถึงหนึ่งเลยไม่ถึงศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปโอ้โห
จัดการ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะโดยโดยการทำงานถามว่ามันมันจะต้องเกิดไหมแต่เราก็บริหารจัดการ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ให้มันเกิดเราก็เลยตั้งเป้าว่าเรามีการ เค พี ไอ ด้วยนะคะอ่ามีการ
ครับ
เค พี ไอ ต่างๆเรื่องของการจัดส่งการจัดทำใบขนสินค้าการส่งมอบสินค้าความเสียหายต่างๆเรื่องของการเคลม
ครับ ครับ
เราก็เลยตั้งเป้าไว้นะคะว่าเราจะก่อไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมันก็เลยจำเป็นต้องมีสำนักควบคุมคุณภาพ
โอ้โห
อ่า
ก็ประทับใจนะครับพูดตรงว่า
นะคะ
เหนือจริงๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดได้ไม่เกิน
ใช่แต่
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่ามันคือ
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับทีนี้เอ่อผมเข้าใจนะแล้วก็มั่นใจว่าหลายคนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยน่าจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะถ้าธุรกิจของเราไม่ได้มีขนาดใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยเรื่องของการวางระบบ
<laughs> ค่ะ
บี ซี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับมันมีองค์ประกอบอะไรหรือว่ามันมีเครื่องทุ่นแรงหรือเทคโนโลยีอะไรไหมที่เราสามารถ นำมาวางแผนหรือว่ามาปรับใช้เพื่อสร้าง BCM ของตัวเองนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดว่าองค์กรเล็กๆอยากพัฒนาตรงนี้นะครับ
ก็คือ
คุณคุณตุ๊กมีคำแนะนำอะไรไหมครับตรงนี้
ก็คืออย่างอย่างอันดับแรก
ครับ
นะคะหนึ่งเราก็ต้องดูในเรื่องของตัวเทคโนโลยี
ครับ
นะคะแต่อย่างเทคโนโลยีที่เราใช้นะคะอันเนี้ยเราเป็นคนเขียนโปรแกรมขึ้นมาเอง
ครับ อ๋อ
เราไม่ได้ซื้อโปรแกรมใครมาเพราะว่าถ้าเราซื้อโปรแกรมใครมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับความต้องการของเรา
ครับ ครับ
ถูกไหมคะเรารู้ว่าเราอยากใช้อะไร
ครับ
นะคะเราก็คุยกับทางโปรแกรมเมอร์ว่าสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
นะคะว่าเราอยากได้แบบไหนเขาเขียนให้เราแล้วตอบสนองกับความต้องการของเราไหม
ครับ ครับ
อ่ะเขียนมาเสร็จแล้วอะไรที่จะต้องไปต่อยอด
ครับ
เราก็จะใช้อ่าอย่างเช่นเขาเขาเขาเขียนให้เราเสร็จแล้วเราสามารถใช้ได้แล้วเนี่ย
ครับ
พอเราใช้ได้แล้วเราคนใช้งานเราจะรู้แล้วว่าสิ่งที่จะต้องเพิ่มเติม
ครับ
คืออะไรแต่ถ้าเราไปจ้างเขาเขียนโปรแกรมเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เขียนตามความต้องการของเราเราก็เขียนตามแต่ว่าเราให้เขียนหนึ่งสองสามเขาก็เขียนมาหนึ่งสองสามแต่บางทีเราอาจจะขอเพิ่ม
ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าเราขอเพิ่มเนี่ยคนที่ขอเพิ่มเนี่ยจะต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะสิ่งที่จะตอบสนอง
ครับ
กับความเสี่ยงต่างๆวิธีการป้องกันความเสี่ยงต่างๆหรือผลกระทบที่จะเกิดกับลูกค้าเราจะรู้แล้วว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องใส่ไปในนั้นเทคโนโลยีสำคัญ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือบุคลากร
อืม
อ่านะคะบุคลากรที่จะมาดูแลตรงนี้
ครับ
นะคะหนึ่งคุณต้องมีความเข้าใจ
ครับ
ในเนื้องานล้วนๆเลยนะคะว่าในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
ครับ
อะไรคือเหตุสำคัญอะไรคือปัจจัยสำคัญ
ครับ ครับ
ความสำคัญคืออะไรนะคะอันดับแรกคือเรื่องของตัวลูกค้า
อืม ครับผม
นะคะเรื่องของความเสี่ยงต่างๆ
ครับ
แล้วคนที่จะอย่างที่บอกว่าบุคลากรก็ต้องมีความเข้าใจในเนื้องานแท้ๆเลย
อืม
นะเพราะถ้าบุคลากรไม่มีความเข้าใจก็จะบริหารไม่ได้เลย
ก็ไม่ง่าย ถือว่าไม่ง่ายเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ ยากมากนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ระหว่างคุยไปเนี่ยผมก็ดูที่เสื้อคุณตุ๊กนะครับ V-SERVE ครบรอบ สี่สิบ ปีเมื่อ สองพันยี่สิบ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า ปี กว่าโปรแกรมนี้จะคลอดออกมาเป็นโปรแกรมเกือบสมบูรณ์ณปัจจุบันนี้เรียกว่าสะสมประสบการณ์ทั้ง
ใช่
สี่สิบห้า ปีไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็ก็ไม่ยากนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาดูต้นแบบดีๆนะครับของบริษัท V-SERVE ก็ยินดีถูกไหมครับอ่า
ยินดีค่ะยินดียินดี
สำหรับลูกค้าก็น่าจะมั่นใจนะครับในแง่ของคุณภาพแล้วก็การันตีในเรื่องของบริการของ
ใช่ค่ะ
V-SERVE นะครับเพราะว่าเรามีระบบควบคุมที่ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ
เข้มแข็งเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เรียกว่าผมย้อนกลับมาอีกนิดนึง เราพูดกันที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่อันนี้เป็นตัวเลขที่เราที่เรามีการเช็คกับลูกค้าไหมครับ ว่าเป็นเป็นตัวเลขที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ในเชิงของของความเสี่ยง
อ่าเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
นะคะใน เค พี ไอ ในส่วนของตัวภายในเราเองนะคะกับ
ครับ
เค พี ไอ ในส่วนของตัวลูกค้าเราแบ่งเป็นสองส่วนด้วย
ครับ ครับ
ในเรื่องของตัว เค พี ไอ ของของลูกค้าเรามีการทำระบบ อี โพ
อืม
อ่า อี โพ ให้ลูกค้าเลยนะคะในแต่ละเดือนลูกค้าประเมินเราเลยว่าประเมินในระบบ
ครับ
อี โพ เลยนะคะเวลาเราจะมีตัว อ่า ซี อาร์
ครับ
นะคะที่อ่าแผนกลูกค้าสัมพันธ์
ครับ
จะออกไปพบลูกค้าทุกเดือนนะคะจะเป็นลูกค้าเราเนี่ยอ่าเราจะมีส่ง
ครับ
อี โพ ประมาณสามร้อยกว่า
ครับ
กว่าใบนะคะให้ลูกค้ากรอกมาเลยนะคะว่าการบริการของเราในแต่ละเดือน
ครับ ครับ ครับ
อ่าง่ายๆว่าผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับอืม
อ่าผลประเมินความพึงพอใจเป็นยังไง
ครับ
นะคะแต่จากจากการที่ทางฝ่าย ซี อาร์ หรือแผนกลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยเขาไปประเมินกับลูกค้ากลับมา
ครับ ครับ
คะแนนเราก็ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า จุดรู้สึกล่าสุดจะจุดแปดเจ็ดเรื่องของความพึงพอใจ
โอ้โฮ
นะคะความพึงพอใจเฉพาะในเรื่องของความพึงพอใจแล้วในส่วนในเรื่องระบบ
สูงมาก
อี โพ
ครับ
ในนั้นเราก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นเรื่องของตัวข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ที่ลูกค้าจะได้รับหรือไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆลูกค้ามีการมาใช้งานไหมหรือว่าลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูอะไรได้ไหม
ครับ ครับ
ผลประเมินตรงนี้ลูกค้าให้ดีมากทุกคน
อืม
อ่าเราไม่เคยตกสำรวจหรือว่าติด under ในเรื่องของตรงนี้เลย
โอ้ก็เรียกว่าเป็นน่าชื่นชมนะครับ
อ่า
บริษัทที่เป็นธุรกิจของคนไทย
ใช่
มีระบบการทำงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
ใช่
ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้นะครับ ผมจะถามคุณตุ๊กเป็นคำถามเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งนะครับว่าคือเราเห็นแล้วแหละว่าเราสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อบริการลูกค้าถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าผมเป็นลูกค้านะครับ ผมเป็นลูกค้าของ V-Serve ผมมาใช้บริการเนี่ยโอเค นี่เป็นระบบการบริหารความเสี่ยงหรือการจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจของบริษัทถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ในมุมของผมนะครับ ถ้าผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมสามารถมีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมกับระบบตรงนี้ยังไงได้บ้างเนี่ยครับ
อ่ะถ้าจะเข้ามามีส่วนร่วมทางลูกค้าสมมติว่าเป็นลูกค้า
ครับ
V-Serve แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะคะคุณสามารถ
อืม
track เข้ามาดูได้เลยว่าในระบบต่างๆของ V-Serve นะคะและ V-Serve มีระบบอะไรบ้างทั้งในเรื่องของตัว
ครับ
e-tagging
ครับ
ค่ะสามารถเข้ามาดูได้เลยว่ารถขนส่งเราขนส่งของฉัน shipment ของฉัน
ครับ
ส่งมอบเป็นยังไงระบบการติดตามงานในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆสามารถที่จะเข้ามามอนิเตอร์ร่วมกับทาง V-Serve ได้เลย
ครับ
แจ้งความประสงค์เข้ามานะคะเราก็จะให้เป็น
ครับ
user password เข้าไปนะคะ ลูก
User Password อ่า
ใช่เฉพาะของตัวลูกค้าเองนะคะ
โอเค
อ่าเฉพาะของตัวลูกค้าเองลูกค้าสามารถเข้ามาดูสถานะการทำงานต่างๆได้มาเช็คสถานะการทำงานต่างๆได้
ครับอ๋อก็เท่ากับว่าลูกค้าสามารถติดตามงานได้ตลอดทุกขั้นตอน
อ่า ใช่เป็น real time
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้อยู่ตรงไหนก็
ค่ะ ก็ก็สามารถดูได้ดูได้สามารถดูได้จากมือถือเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ดีจัง
อ่าสามารถดูจากมือถือได้เลย
นะครับ นั่นก็ก็ยิ่งเข้ายิ่งยิ่งสร้างความประทับใจจริงๆนะครับว่าแบบโอ้คนไทยนี่ทุกวันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับเรามองว่าทรัมป์ไปทะเลาะกับจีนเรื่องเทคโนโลยีเอ๊ะจริงๆคนไทยเราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ไม่ได้ด้อยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เก่งนะครับอ๋อทีนี้เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยในมุมของผมนะครับถ้าถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เอ่อคิดจะลงทุนตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าระบบงานผมไม่ได้ใหญ่จริง <laughs> ผมว่าผมมาเป็นลูกค้า V-Serve ดีกว่า
<laughs> ง่ายกว่าค่ะง่ายกว่าใช่
นะครับใช่ไหมอย่างน้อยคือได้มีโอกาสใช้ระบบนี้ร่วมกับทางบริษัทด้วยในการติดตามงานของผมแล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับเราก็ทำได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ จะ ได้ค่ะสามารถก็คือเรามีระบบในเรื่องของตัว
ถูกไหมครับอ่า
อี อาร์ พี
อืมครับ
Shipment Alert นะคะ เรามีการส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าเอาสามารถเอาโปรแกรมของเราตัวเนี้ยที่เรามีการส่งให้อยู่แล้วในในประจำเดือนเนี่ยคุณสามารถเอาไปต่อยอด
ครับ ครับ
นะคะ ไปต่อยอดในเรื่องของการทำ report ต่างๆ ได้ด้วย
ครับ
อ่ามันก็เป็นเราก็ตั้งต้นไปให้คุณเกือบประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
คุณอยากจะใส่อะไรต่อที่คุณสามารถจะไปทำ เค พี แอลของคุณ
ครับ
หรือไปทำ report ของคุณก็สามารถทำได้
อ๋อ
อ่ามันก็เป็นการเป็นการ
นี่ก็ถือว่า
เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆรายนะคะใช้ตัว
ครับ
report ตัวนี้ในการที่จะไปทำงานของเขาต่อ
อ๋อ
ในการที่จะไปบริหารจัดการของเขาต่อ
เขาเรียกว่าลดขั้นตอนด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ก็เอาเราไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแต่
ถูกไหมครับอืม ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นข้อมูลของเขานะคะก็เป็นในเรื่องของตัวใบขนของเขาแหละเรื่องของ
ครับผม ครับ
shipment ต่างๆของเขาแล้วเขาก็เอาไปต่อยอดไปทำ
ครับ
report ต่างๆอ่าก็ได้
อืมก็ก็ ต้องพูดอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเดิมนะครับประทับใจจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อต่อยอดธุรกิจให้กับ
ใช่ อ่าขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
V-Serve เองแล้วก็ต่อยอดคุณภาพบริการในมุมของลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับก็ วันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับกับเรื่องของ BCM นะครับต้องขอบคุณคุณตุ๊กหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณวีรวรรณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของบริการ
ค่ะ ค่ะ
V-Serve นะครับอย่างที่คุณตุ๊กได้แจ้งไปว่าไม่ว่าจะอยากมาเห็นระบบก็ดีนะครับหรือว่าอยากใช้บริการนะครับเพื่อจะได้ทดลองใช้ระบบนี้ไปร่วมกันกับบริษัทเนี่ยก็ยินดีติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการโลจิสติกส์อีกนะครับก็จะเอามาฝาก
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ